เดี๋ยวคลิปนี้โค้ชจะมาสอนวิธีการลบโพสต์หน้าเฟซตัวเองนะคะ ที่ครั้งละหลายๆโพสต์นะคะ แล้วก็ลบถังขยะนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่หน้าเฟซตัวเองกันเลยนะคะ แล้วก็เข้าไปที่สามขีดนะคะ เข้าไปที่สามขีด เสร็จแล้วให้เราเข้าไปเมนูที่คำว่าการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็เมนูคำว่าการตั้งค่าค่ะ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนหาเมนูคำว่า บันทึกกิจกรรมนะคะ จะเป็นการบันทึกกิจกรรมทั้งหมดที่เราทำใน Facebook ไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นการบันทึกกิจกรรมทั้งหมดนะคะ ให้เราเข้าไปที่คำว่าจัดแถบเมนูด้านบนเห็นไหมคะ ให้เราเข้าไปคำว่าจัดการกิจกรรมค่ะ กิจกรรมก็คือโพสต์ของคุณนะคะ เราจะเข้าไปดูโพสต์ของเรานะคะ เมื่อกี้โค้ชได้ ทำการโพสต์ ทดสอบไว้ นะคะ อันนี้โพสต์ของเราทั้งทั้งหมด อ่ะ อันเนี้ย ถ้าเราอยากจะลบ ทีละหลายๆโพสต์ เราก็ติ๊กไปเลยอย่างนี้นะคะ นะคะ ติ๊กไปเลย ติ๊กไปเลยอย่างนี้นะคะ อ่ะ สมมุติเราจะลบทีละหลายๆโพสต์ พอเราติ๊กปุ๊บ ให้เรากดไปที่ย้ายไปที่ถังขยะนะคะ แล้วเขาจะบอกว่ารายการที่ย้ายไปยังถังขยะจะถูกลบหลังจาก สามสิบ วัน คือรายการนี้จะยังไม่ลบถาวรนะคะ จะไปอยู่ในถังขยะ สามสิบ วันนะคะ ให้เราย้ายไปที่ถังขยะนะคะ ปุ๊บ อ่า แล้วก็โพสต์นี้ได้ทำการย้ายไปที่ถังขยะของคุณแล้ว แล้วทีนี้ทำยังไงเราอยากลบแบบถาวรเลย ไม่ต้องรอถึง สามสิบ วัน ให้เรากลับมาดู ที่เดิมนะคะ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แถบเมนูนะคะ นี่นะคะ เราจะเห็นคำว่าถังขยะ ให้เรากดคำไปเข้าไปคำว่าถังขยะเลยนะคะ เข้าไปกดคำว่าถังขยะเลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเจอโพสที่เราลบไว้ จะเจอโพสที่เราลบไว้นะคะ เนี่ย เหลือเวลาอีก ยี่สิบเก้า วันเขาถึงจะลบให้เรา เนี่ยนะคะ อ่า ถ้าสมมติ เราอยากลบทั้งหมดเลย แบบถาวร ไม่ต้องรอเวลาอีก ยี่สิบเก้า วัน อีก ยี่สิบเจ็ด วันนะคะ ให้เรากดไปติ๊กคำว่าทั้งหมดค่ะ ติ๊กคำว่าทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็กด ตรงรูปถังขยะตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ต้องการลบใช่ไหม ไม่สามารถกู้คืนรายการที่คุณลบได้ เราตกลงเลยค่ะ ลบเลยค่ะ แต่เขาให้เราใส่รหัสผ่าน Facebook นะคะ เราต้องทำการใส่รหัสผ่าน Facebook นะคะ ถึงจะลบจากถังขยะได้ทั้งหมด เห็นไหมคะ ต้องการลบใช่ไหม อ้าวทำไมมันยังไม่หมดนะ อ๋อ เนี่ยค่ะเราก็ลบทั้งหมด เลือกทั้งหมดนะคะ จนกว่ามันจะหมดนะคะ นี่ แล้วก็จะไม่มีรายการในถังขยะแล้วนะคะ แล้วก็ จะเป็นการลบถาวร แล้วก็จะค้นหาไม่เจอแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ก็คือคลิปนี้เป็นวิธีการสอน การลบโพสต์ ง่ายๆ ครั้งละหลายๆโพสต์หน้าเฟซตัวเองและ ลบโพสต์ในถังขยะออกไปแบบถาวรนะคะ ลองไปทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ